ที่งานนะครับ
อืม
รู้ทุกอย่าง รู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็ วันที่สิบเจ็ดอะผมไปส่ง
อืม
เออพ่อพา
ขนาดอ่าตอนตอนที่ว่า สมองจะตายแล้วเนาะที่ว่าหมอจะมาจัดการเนี่ย อ่า ที่เราช่วยได้นะอย่างอย่างเคสอย่างเคสอย่างเราเนี่ยเราเราเราเป็นผู้ให้ไง
อืม
แต่อย่างคน แม่ร้องไห้แบบสองวันอะ เป็นลมกินข้าวไม่ได้เลย คือมันอึ้งมากอะคือเขาอย่างที่หูพาผ้าพาอะไรมาทำบอกว่า เนี่ยน้องจะได้บุญใหญ่นะตายไปนู่นนี่นั่นน้ำตาไหล แม่ก็
จอด
รถวิ่ง
รถวิ่ง
ครับ
อืม
เอ่อไปถามตำรวจแล้วก็ ไม่ได้ รถเขาวิ่งอยู่แล้ว
อืมอ๋อเขาชนอ๋อ
เราไปไปไปชนตูดเขาพอชนปุ๊บเขาก็ไป
อืมใช่รถเล็กแต่รถใหญ่บางทีไม่ไม่ได้ยินไม่ไม่อืม
ก็ไม่รู้ไม่รู้เพราะมันเป็นรถเราก็ไม่ได้ติดใจไง ก็เลยไม่ได้ตามเขา เพราะมันจะไปตามให้เขามาเอาตังค์เราใช่ไหม เราว่าอย่างนั้นอ่ะ วันที่สี่กรกฎาคม เริ่มแรกเลยน้องเกิดอุบัติเหตุ ชนท้าย สิบแปดล้อ
อืม
นะครับ แล้วก็ได้ทำการรักษา ส่งตัวไปที่ โรงพยาบาล ระยอง
อืม
แล้วผมเห็นอาการไม่ค่อยดีอ่ะก็เลยส่ง ย้ายจากโรงพยาบาลระยองไปพญาไทเลยเพราะว่าการรักษานั้นจะดีกว่าเอกชน
อืม พญาที่ไหนพญาไทที่ไหน
อ่าศรีราชา
ศรีราชาอ๋อ
ครับ
แล้วตอนนั้นเป็นไงน้องอาการน้องเป็นไงครับที่ไป
ตอนนั้นอาการน้องสมองบวม เอ่อไม่รับรู้อะไรเลย
อืม
ก็คือยังไม่ฟื้น
อืม
ยังไม่ได้สติ ก็ไปถึงพญาไทเสร็จปุ๊บก็คุยกับหมอ ตกลงกันว่า โอเคทำการรักษาคือหมอให้เซ็น
อืม
ให้เซ็นรายละเอียดเสร็จปุ๊บก็ทำการผ่าตัดด่วน หลังจากนั้นพอผ่าตัดมา ได้สองวันอาการน้องดีขึ้น
อืม
เราก็ดีใจแล้ว
อืม
ทีนี้พอ สองวันเสร็จปุ๊บก็ทำการพักฟื้นย้ายขึ้นไปห้องพิเศษ วันที่สี่ ย้ายขึ้นไปห้องพิเศษวันที่สอง
อืม
เท่ากับเป็นสี่วัน
อืม
เขาฟื้น ช็อก
อืม
ทำการเขาช็อกแล้วก็หมอช่วยกันทำการรักษาเอาลงมาห้อง ไอ ซี ยู ต่อ จนวัน วันที่สิบเอ็ด คืออยู่ที่พญาไทอ่ะสิบเอ็ดวัน
อืม
วันที่สิบเอ็ดก็คือหมอบอก หมดเคสนี้ไม่น่ารักษาได้ในในพญาไทอ่ะนะ
อืม
คือไม่มีเคสเนี้ยที่การทำการรักษา ต้องส่งต่อ แต่จุฬาทีนี้ก็ดึงสิทธิ์จากทางโรงพยาบาล ให้ชลบุรี เพื่อ ให้เราใช้สิทธิ์สามสิบบาทให้ชลบุรีส่งต่อไปที่โรงพยาบาลจุฬา
อืม
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
แล้วที่ที่ตอนที่อยู่วันแรกที่ว่าแป๊บเดียวอ๋อแล้วก็ไป
แป๊บเดียวค่ะประมาณ
อยู่
สี่ชั่วโมง
ศรีราชาแล้วไปพญาไทอ๋ออยู่นั่นสี่สี่ชั่วโมงแล้วก็ไปพญาไทประมาณ
ใช่
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ดวันแล้วถึงจะส่งไปชลบุรีสองวัน
ใช่
อ๋อจากชลบุรีก็ต่อไปที่จุฬา
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นที่ไปจุฬาแล้วเป็นไงบ้างครับ
น้องก็รับรู้ทุกอย่างนะ
วันวันนั้นไปส่งน้องที่จุฬาวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม อืมอืมเจ็ด
นะฮะ
อืม
แต่วันที่สิบไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดดิต้องวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอืม
สิบเจ็ดส่งน้องไปที่จุฬาตอนช่วงบ่าย
อืมอืม อืม
ก็คุยกับหมอทางจุฬา
อืม
อาจารย์หมอ
อืม
ว่า เขาก็ให้เราเซ็นเหมือนเดิมว่า ในการรักษาเนี่ย
อืม
ของน้องเนี่ย
อืม
อาจจะทำให้น้องเนี่ยเสียชีวิตได้
อืม
เขาก็เราเขาก็ให้เราเซ็น
เขาได้บอกว่าความ
หมอพูดว่าน้องอาการน้องไม่ดีขึ้นดีกว่า พอช่วงเช้าวันที่สิบเก้า แปดสิบเก้าใช่สิบเก้าประมาณ เก้าโมง สิบโมง สมองน้องตายแล้วครั้งครั้งที่หนึ่งแต่ก่อนก่อนที่ก่อนที่จะน้องจะสมองตายเช้าวันที่สิบเก้าคุณหมอบอกว่า น้องไม่ไหวแล้วจะหยุดหายใจแล้ว ก็ได้มาทำการ หมอบอกว่าคุณพ่อสนใจ บริจาคอวัยวะไหม
อืม
ผมก็ตอบทันทีเลยด้วยส่วนตัวผมผมก็บอกว่าดีเลยครับคุณหมอ เพราะว่าลูกชายเราเนี่ยเป็นที่สมอง แต่ร่างกายเขาแข็งแรงมาก
อืม
เขาแข็งแรงมาก ในส่วนผมก็บอกคุณหมอว่า ผมเป็นคนใจบุญอยู่แล้ว ก็ขอบอกว่าโทรปรึกษาปู่ คนหนึ่ง
อืม
ก็โทรไปหาปู่ปู่ก็บอกว่า ผมบอกปู่ว่าน้องเอิร์ธไม่ไหวแล้วนะ
อืม
แล้วปู่ก็บอกว่า ก็ให้เขาไป บอกปู่ว่าหมอขอรับบริจาคอวัยวะ ปู่เขาบอกว่าให้เขาไป เพราะว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้ ไปเผาทิ้งมันก็ไม่มีประโยชน์
วินาทีที่ที่ที่พอรู้ว่าแล้ว เกี่ยวกับการที่ได้รับพระราชทานเนี่ยความรู้สึกของครอบครัวเป็นไงบ้างครับพูดถึง
ก็รู้สึกปลาบปลื้ม
อืม
รู้สึกเป็นเกียรติ มากๆครับ เพราะว่า เรา ไม่ได้เรียนสูง ไม่ได้เป็นข้าราชการอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ก็ขอขอบคุณทางสภากาชาดไทยด้วยเพราะ
อืม
คุณยุวดีอ่ะเขาอยู่สภากาชาดไทย วันนั้นที่จะเอาศพกลับบ้านอ่ะ ก็นั่งคุยกัน
อืม
ก็บอกว่าขออนุโมทนากับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
อืม
ก็คุยกันว่าเรื่องค่าจัดการที่จะเอาศพกลับมาอะไรเงี้ย พวงพวงหลีดอะไรเนี้ยคือฟรีหมด
อืม
เขาทำให้เราฟรีหมดเลย แล้วก็ก็ถามเราว่าคุณพ่อต้องการไฟพระราชทานไหม ผมก็บอกเขาว่า ถ้าได้ก็เป็น เป็นบุญของน้องครับ และเป็นเกียรติ กับ วงตระกูลญาติพี่น้อง
พูดกับลูกไว้อย่างนี้ป่ะครับพูดถึง
อ่าครับ
พูดยังไงบ้างครับตอน
ก็บอกเขาตลอด ว่า
ก็ บอกกับน้องว่า ถ้าชาติหน้ามีจริง ก็ให้เกิดกลับมาเป็นลูก เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกด้วยกัน
อืม
ครับ